สุดยอด
อืม
ตำรวจด้วยค่ะขอบคุณพี่ตำรวจด้วย
ฮีโร่นะฮีโร่นะ ไปครับเนี่ย
ไม่
สอนอย่างนี้เลยนะกัดทีเดียวเลยนะ สุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้กันแอร์เปล่าไม่รู้ก็แอร์มันละลายอยู่นะ
เดี๋ยวไฟมันลุกตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี้มัน
เนี่ยนะจ๊ะขึ้นมา
อ๋อนี่ปั๊ม
หัวเลยหัวออกก่อน
นี่บอมแมมเลยเนี่ย
มาช้าทีหลัง
ไฟมันละลายเก็บไฟมาเป็น หน่อย
อาจารย์เป็นไงครับตอนนั้นเหตุการณ์เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะอ๋อเด็กกินข้าวค่ะพักเที่ยงแล้วเด็กก็เล่นอยู่ข้างใน
ครับ
แล้วก็เด็กก็ออกมาบอกว่ามีควัน
ครับ
ก็เลยเดินมาดูแล้วก็ไปสับคัทเอาท์ลง
ครับ
ค่ะ แล้วก็เอาถังแดงถังดับเพลิงมาฉีดค่ะ แต่ว่าฉีดได้แต่ข้างในเพราะควันมันออกมาเยอะ
ออกไปเยอะนะ
ค่ะ แล้วก็ฉีดได้แต่ข้างนอกค่ะ แล้วก็ฉีดหมดไป5ถังก็มันก็ไฟมันก็ยังลุกอยู่
ลุกอยู่นะ
ค่ะ
แล้วครูไม่คิดไม่กลัวไงว่า เราฝึกมาไงฮะ
เอาไม่ได้ฝึกค่ะอ่านเอาค่ะ
อ่านเอานะแล้วไม่กลัวเหรอครับเนี่ยมอมแมมเลยเนี่ย
ไม่อะ
ครูไม่สายกาขาลุยอยู่แล้ว
ขาลุยค่ะ
ใจกล้านะ มอมแมมเลยก็กลับบ้านก่อนปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
แล้วบนรถเนี่ยเขามีถัง
อ๋อไฟฟ้ามันเก่าไงสายไฟเก่าใช่ไหมครับ สายไฟเก่าใช่ไหมฮะ
ที่สายไฟด้วยไม่เก่าแล้วพี่มันละลายขึ้นไปจากปลั๊ก
ไม่แล้วมี safety cut มาเนี่ย เพราะว่าจะติด
ใช่ครับถ้าเป็นบอลเย็นดีสงสัยจะไหม้หมดใช่ไหมอ๋อนะ
ถ้าดับไม่ทัน
อะไรที่เข้า
เทศบาลเทศบาลเราสุดยอดแล้วตอนนี้เรากลับไปหาไม่เคยได้ขยับใช้เลยเนี่ยน้ำยามีอยู่แต่มันแข็งเป็นก้อนแล้วมันไม่ไหล เล่นน้ำดี
นี่ต้องครู ให้ไปบังตรงไหนดีครับ ไปไหน
ขอบคุณครับ
หนูเป็นไงบ้างผอเก่งไหมครับ
ผอสุดยอดครับกล้าลุยไฟด้วยครับผม
ตอนนั้นเราเห็นเรากลัวไหม
กลัวครับ
แล้วเราไปไหนครับตอนนั้น
ก็ไปช่วยเขายกน้ำอะไรแบบนี้ครับ
ยกน้ำมันเนาะ แต่เห็นผอนี่เขาถือถังเคมี
ฮะ
ถือถังเคมีไปลุยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เป็นผอผู้หญิงใจกล้ามากเนาะ
ใช่ครับ
สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
ผอรักผอไหมเนี่ย
รักครับ